ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเป็นวิทยากรที่นี่ที่แรก <laughs> ก็หัวข้อนะครับ อย่าคิดว่าผมมาสอนแล้วกันนะครับ คิดว่ามาแบบแนะนำแล้วกันเนาะเพราะคือว่า AI ตอนนี้มันเข้าไปในทุกที่ตอนนี้หรือถึงเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็แล้วแต่นะครับ ยังไงมันก็ ในอนาคต มันต้องมาแน่นอนนะครับ ซึ่งถามว่า AI เนี่ย เดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ว่าทำไมมันถึงสำคัญ เพราะจริงๆมันช่วยให้เราสบายขึ้นเนาะอย่างพี่จอยคนที่เคยใช้อยู่แล้ว มันจะรู้อยู่แล้วว่า จากที่เราต้องมานั่งคิด หาข้อมูลใน Google เนาะกว่าจะหาเจอรวบรวมอีก เด็กสมัยนี้เขาทำรายงานด้วย ChatGPT นะครับ ผมถามมาหลายที่แล้ว เราลองเข้าดูสไลด์แล้วกันนะครับ นี่ AI คืออะไรนะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะฮะ ถูกสร้างมาเพื่อช่วยงานมนุษย์นะฮะ ช่วยงานพวกเรานี่แหละ แต่ก่อนอะ AI แรกๆอะยัง โง่ๆอยู่ โง่ๆหมายถึงว่า ข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปเนี่ย มันยังไม่เพียงพอนะครับ แต่ตอนนี้ AI ฉลาดขึ้นเยอะนะครับ จุดประสงค์ของ AI ก็คือเนี่ยครับระบบที่สามารถทำงานหลากหลาย ธุรกิจอุตสาหกรรมทุกอย่างนะครับ ในตอนนี้คนจะตกงานมากขึ้นเพราะอะไร เพราะ AI จะมาช่วยทำงาน นะฮะ ทำไม AI ถึงดี เพราะ มันไม่เหนื่อยใช่ไหมของเรายังเหนื่อยเราพักเบรกมีนู่นนั่น AI มันไม่เหนื่อยนะครับ มันสามารถทำงานได้24 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ มันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลประมวลผล แล้วก็ ทำข้อความต่างๆ ทำวิจัยทำนู่นทำนี่ทำภาพได้นะครับ หลายๆอย่าง ใช้อัลกอริทึมเป็นตัววิเคราะห์นะครับ ในหัวข้อวันนี้ ที่เราจะมาอบรมนะครับ นอกจากจะ มีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ก็มี ChatGPT นะครับ ใช้คำสั่งเป็นตัว เขาเรียกว่า prompt นะครับ ในการพิมพ์ prompt คือ ChatGPT ใครก็ใช้ได้นะครับ แต่ในการพิมพ์คำสั่งชุดคำสั่งเนี่ยเขาเรียกว่าชุดคำสั่งนะภาษาไทยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก prompt นะ prompt หมายถึงว่าเป็นตัวเขียน ป้อนคำสั่งให้ AI หรือ ChatGPT ทำตามคำสั่งเรานะครับ คือถามว่า GPT มันมีข้อจำกัดเหมือนกัน วันหนึ่งอาจจะได้ประมาณสัก 10หรือ20คำถามอะไรมานี้นะฮะ แล้วก็หมด แล้วก็ต้องรออีกนิดนึงนะฮะ อันนั้นคือฟรีใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมติว่าเสียตังค์เราก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ หัวข้อนี้ก็คือที่ทำสไลด์กับทุยนะครับรอบที่แล้วที่ส่ง อบรมกับเด็กนักเรียนนะฮะ ถามว่าเด็กนักเรียนกับผู้ใหญ่ต่างกันตรงไหน เด็กสมัยนี้นะบอกตรงนะฮะว่าอย่างน้องเอมอนเงี้ยใช่ไหมเขาใช้เป็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ที่โรงเรียนเขาสอนบ้างแล้วด้วย สอนเลยแหละ ทำรายงาน ChatGPT หรือ Canva อะไรพวกนี้ถามว่า Canva ผมขั้นไหนก็พอได้นะครับ หมายถึงว่าได้ใช้งานบ่อย แต่ส่วนมากจะเป็นพวกโปรแกรม การกราฟิกมากกว่านะครับ แต่ทีนี้ พวกเราอะต้องได้ใช้แน่นอน Canva นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ นะเห็นไหมหัวข้อประมาณนี้เลยนะครับ AI แก้ปัญหาซับซ้อนได้ อันนี้ก็คือ AI นะครับ ตอนนี้มันทำได้หมดแล้ว คือวันนี้ที่แบบว่าบางอันจะละเอียดนะครับ เพราะคือว่า บางคน คนบางคน ในที่นี้อาจจะไม่เคยใช้ แต่บางคนก็ใช้มาแล้วนะครับ อย่างเช่น คุณคิตตี้อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ที่ไปอบรมนั้นมาแล้วบอก advance ไปนะ อันนี้ก็เลยแบบว่า เข้าวิธีการเข้าสมัครเลย เอาแบบละเอียดเลย สามารถประมวลผลนะครับ เรียนรู้ตัวเองแล้วก็ลดความผิดพลาด การทำงานของมนุษย์ที่ไม่สามารถทำได้ ความสามารถในการจำแนกข้อมูลวิเคราะห์ แปลภาษาได้นะครับ หลายอย่าง เดี๋ยวจะมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียของ AI คืออะไร ทุกคนกลัว AI ตอนนี้ เพราะคือว่ามันอาจจะมาทำงานแทนคน แล้วก็ ในบางอาชีพ ซึ่งบางทีอาชีพแทนไปด้วยซ้ำไปนะฮะ มีความเสี่ยงเรื่องการปลอดภัย ข้อเสียก็คือ ถ้าถามข้อมูลทั่วไป มันสามารถตอบได้ แต่ถ้าข้อมูลละเอียดเชิงลึกอย่างเช่น พวกบัตรประชาชน หรือบัญชีอะไรพวกนี้ไม่สมควรใส่ไปใน ChatGPT นะครับ เพราะมันจะทำให้ข้อมูลหลุดไปได้ ส่วนมากเขาจะแค่ถามคำถามทั่วไปนะฮะ ไม่สมควรจะใส่ข้อมูลที่มันละเอียด โปรแกรมสร้างภาพนะครับ อันแรกก็คือ Canva ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ บางอันที่ผมเอามาให้ดูก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้นะฮะ ก็สร้างภาพได้เหมือนกันก็คือ Bing เนี่ยก็คือ ใช้ชุดคำสั่งเหมือนกันนะครับ ต้องการภาพอะไรเราก็จะเขียนรายละเอียดไป ซึ่งแต่ก่อน AI เนี่ย มันจะใช้แค่ภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องภาษาอังกฤษภาษาไทยไปแปลภาษาอังกฤษ แล้วก็มาโยนเข้าใน AI ทีหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ สามารถภาษาไทยได้แล้ว Microsoft นะครับ Designer อันนี้ก็สร้างภาพได้เหมือนกัน คือคนที่ทำสายภาพที่ผมต้องบอกก่อน เพราะคือว่าบางคนที่มาทำกราฟิกก็จะมีอย่าง ก็อาจจะต้องใช้ในบางตัวเพื่อให้มันช่วยให้มันเร็วขึ้นนะครับ Firefly อันนี้ต้องเสียตังค์นะครับ ซึ่งอันนี้ถามว่าดีไหมดีมาก มันเนี่ยคำสั่ง prompt เห็นไหมเนี่ยคำว่า prompt คือตัวนี้นะครับ ข้างบนนะฮะ ที่ผมบอกคำว่า prompt เนี่ย prompt คือชุดคำสั่งนะฮะ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่า prompt มันคืออะไรนะครับ เพราะมันต้องใช้ ในการ อบรม AI นะครับตัวนี้ Starry AI นะครับ ก็เป็นตัวสร้างภาพ ส่วนมากจะเป็นมาจากต่างประเทศนะครับ แต่ละค่ายไม่เหมือนกัน อันนี้เคยองนะครับ สร้างโมเดล สร้างภาพประมาณนี้ โปรแกรม AI ที่ในสายงานต่างๆนะครับ ก็คือแยกเป็นประเภทอย่างเช่น ถามไปทุกเรื่อง ChatGPT OpenAI Grammarly ที่คณบดีบอกเมื่อกี้นะครับ Grammarly คือเป็นโปรแกรมที่ตรวจคำถูกคำผิดถูกไหมฮะ ถ้าคำสายวิจัยต้องใช้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวที่ละเอียด เราเขียนวิจัยมาแล้วให้ Grammarly ช่วยเกลา ข้อความให้ทีนะครับ ช่วยเขียน Copy AI AnyWord Story AI Content Bot นะครับ สร้างรูปก็คือ Midjourney แล้วก็ที่ใช้บ่อยๆก็ Shutterstock เราก็ใช้เหมือนกัน AI ก็มาแล้วเหมือนกันนะครับ ตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอนี้ก็มี 2 โปรแกรมแต่จริงๆแล้วมีหลายโปรแกรมนะครับ Canva ก็ตัดต่อได้ นะฮะ ถ้าใครเคยเห็นนะครับ แล้วก็สร้างสไลด์ ตอนนี้สไลด์เนี่ยพูดถึงเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะ PowerPoint แล้วเนาะเพราะคือว่ามัน แต่คนที่ใช้ก็ยังใช้อยู่นะครับ แต่บางคนตอนเนี้ยคือ ใน Canva สร้าง PowerPoint ได้แบบโอ้อลังการมากนะฮะ สังเกตดูมี template ให้เยอะด้วย แค่ฟรีเนี่ยก็มี template เยอะแล้ว นี่ตัวนี้ Kling AI นะฮะ เอาไปทำอะไรนะตัวนี้ฮะ ไว้สร้างภาพและสร้างวิดีโอ เนาะ แล้วก็เป็นโปรแกรมสลับหน้าได้ ถามว่ามันทำยังไง นี่ อันนี้คือภาพนิ่งนะครับ ที่ผมเคยเห็นไม่รู้ใน Facebook นะฮะ ก็โยนภาพนิ่งเข้าไป แต่ gen ภาพมาจาก AI ก่อนนะ จาก ChatGPT ก่อน เป็นภาพนิ่ง แล้วก็โยนเข้าโปรแกรมชื่อ Kling เมื่อกี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ มันก็แค่อัพโหลดอัพรูปเข้าไปแล้วก็กด generate วิดีโอก็จะวิ่งมานะครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนี่ยกตัวอย่างนะครับง่ายๆ เดี๋ยวคนไม่เห็นนะฮะ เห็นคำสั่งไหมฮะ ตัวนี้เห็นไหม ผมเขียนยาวไหม ก่อนจะได้ภาพแบบนี้มา อันนี้ให้ดูก่อนตัวอย่างนะ ก่อนจะเป็นอย่างนี้ คนนึกว่าเฮ้ยแม่งเก่งจังว่า AI ทำหน้าแบบนี้ไม่ใช่นะฮะ เขียนคำสั่งนี้ก่อน เนี่ย สร้างภาพ figure action อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เขียนว่านี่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  เห็นไหมฮะ มันออกมาแบบนี้ก่อนนะ หน้าตาแบบนี้คล้ายๆเราโยนภาพไปด้วยนะ โยนภาพตัวเองไว้ก่อน แต่คือออกมาเป็นแบบนู้นนะฮะเสือกหล่อกว่ากูอีกประมาณ <laughs> นะฮะ ใส่ชุดแบบนี้เลยเห็นไหมผมเขียนคำว่าชุดข้าราชการ รองเท้าแคชชูด้วยแต่รองเท้าไม่เห็นนะฮะ คือมันก็อาจจะตัดบ้างไม่ได้แบบตรงเป๊ะมากมายนะครับ ใส่สโลแกนมันก็ขึ้นมาเห็นไหม tagline ขึ้นมาปุ๊บ item MacBook อ่ะก็มาเห็นไหมฮะ Canva ก็มาอะไรเงี้ย คือเราต้องใส่ คำสั่ง คือบางทีเราคิดไม่ออกหรอกว่าคำสั่งมันยังไงแล้วบางทีเราก็ไปก๊อปที่อื่นมาก็ได้นะครับ มันถึงจะออกมาอย่างนี้ก่อนนะฮะ แล้วทีนี้ใช้โปรแกรมสลับหน้า เอาหน้าเราไปใส่ไอ้นี่ มันเลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะลอยๆนิดนึง <laughs> สังเกตนะฮะ แต่ทุกอย่างยังครบแค่เปลี่ยนหน้าเฉยๆนะ คือ AI มันทำได้หมดแล้วตอนเนี้ย ผมได้ทำตัวอย่างให้ดู
Don't like to dance, come on, do the cha-cha. Shorty Spanish, so she like to call me Papa. True fact, everything I do, they call it Flocka.
เห็นไหม
All they do is copy me, I call them Waka. She keep worried about my hoes, I had to block her. Had to kick off the list, I'm playing soccer.
ฮะ
Why you acting Jamaican, not even the roster?
ใช่ครับ
If you really a Jamaican,
ครับ ก็ถึงบอกว่านี่อันนี้คือ AI ให้ดูอีก ทีอีกรอบหนึ่ง
like to dance, come on, do the cha-cha. Shorty Spanish, so she like to call me Papa. True fact,
ถูกต้อง ฮะ
I call it Flocka. All they do is copy me, I call them Waka. She keep worried about my hoes, I had to
คือถามว่าเนี่ย
kick off the list, I'm playing soccer.
เราคิดว่า
Why you acting
AI สามารถทำภาพนิ่งได้อย่างเดียวตอนนี้วิดีโอมาเนียนมาก
roster?
คือหน้าผมแต่หุ่น คือเราทำตัวเองได้ไม่ได้อยู่แล้ว เราก็เลือกหุ่นแม่งดีๆไปเลยใช่ไหมฮะ ครับ นี่โปรแกรมนะครับผู้หญิงก็ทำได้เห็นไหมนี่ดู หุ่นบึ้ม ผมกลัวว่าจะเสียเวลานิดนึงผมก็เลยลองทำมาให้ก่อน ฉะนั้นเราลองแบบนี้เลยให้ดูเลยด้วยกัน เป็นไงฮะพิ้วไหม ใช่พี่เบิร์ดไหมอ่ะ ถ้าคนไม่รู้จักรู้จักไม่ใช่พี่เบิร์ดไหม ขออีกรอบ คือเดี๋ยวก่อนจริงๆแล้วอ่ะเรากะไม่เล่นพี่เบิร์ดนะแต่พี่เบิร์ดเล่นคนอื่นก่อนเมื่อกี้ใช่ไหม ผมก็เลยคิดในใจเอ๊ะงั้น เข้ามาล็อกพอดีเลย พี่เบิร์ดเลยเป็นตัวอย่างที่ดี ครับผมถึงบอกว่าผมจะไม่โดนคนเดียวไงเมื่อกี้ผมก็ใส่ตัวเองไปแล้วใช่ไหมนี่อ่ะดูช้าๆนะครับชัดๆนี่โอ้โห โคตรหล่อ ซิกแพคด้วยนะฮะโอ้โห ที่ดูยิ้มอ่ะมันก็ยิ้มให้อ่ะธรรมชาติด้วยเห็นไหม โอ้โห มีกระดิกคิ้วด้วย หรือจะดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกสักตัวอย่างเหมือนกันเนาะ มันก็พี่เบิร์ดเสร็จแล้วก็จะเป็นใครดี เดี๋ยวขอค้างก่อนเอาใครดีอีกคนหนึ่ง <laughs> โอเค ไหมเหมือนไหม เชื่อผมยัง ถามว่าเฮ้ยตอนแรกทำมาผมเซฟรูปพี่ลีมานะครับ มีแว่นนะครับ AI มันตัดแว่นออกไปด้วย นี่คือต้นฉบับถูกไหมอันนี้ต้นฉบับนะเอาไม่ดูแต่คนไม่เชื่อว่าเอ้ยผมทำจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวดู <laughs> เห็นไหมฮะดูมันจะมีนิดนึงแหละที่แบบว่ามีแว่นเหลื่อมหน่อยๆนะครับแต่คือว่า ภาพรวมก็คือแบบ นี่เอาตัวอย่างดูก่อนนี่ตัวนี้ เห็นไหมฮะพอทำเสร็จปุ๊บ นี่เอาเพียวๆเลย โอ้โห ครับ <laughs> มันจะดีเหรอฮะ คือถึงบอกว่า ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้ AI มันก็น่ากลัวแล้วถูกไหมที่มันโดนตัดต่อคลิปเพราะอะไร สังเกตนะฮะบางทีถ้าเห็นคลิปผมหรือคลิปพี่เอหรืออะไรพวกนี้อาจจะตัดต่อก็ได้ถูกไหม รีบบอกไว้ก่อน <laughs> นี่หน้าตาโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเลือกอย่างนี้สมมติเนี้ย เห็นไหม คือเรื่องผมก็อยากให้ทำไปด้วยพร้อมกันนะครับในทุกโปรแกรมแล้วกันเนาะนี่ชื่อนี้ .ai อันนี้เผื่อไว้ทำ เล่นๆได้ บางคนเก็บกดนะครับไม่เคยทำหุ่นตัวเองไม่ได้อย่างนี้ก็ใส่หน้าตัวเองแม่งไปเลยนะครับแต่ส่วนมากไม่ใส่ตัวเองจะไปแกล้งเพื่อนเขามากกว่านะฮะเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะต้อง login ทุกอย่างทุกเครื่องนะครับตอนนี้ login Google Gmail ไว้ก่อนนะครับเพราะ ใช้โปรแกรมเนี่ยจะใช้ Gmail เป็นหลักนะครับ เข้ายังเลย Google เดี๋ยวเข้ามหาลัยเนี่ยธรรมดานะครับ Google นี่แหละ แล้วก็เข้า login ตัวเนี้ยเนี่ยอินเทอร์เน็ตนะครับไปเข้า Google ไว้บัญชี Google ไว้ผูกไว้ก่อนนะครับ ทุกเครื่อง เข้ามา login ใช่ไหมฮะเรื่องนี้แล้วก็เข้าไปที่ บัญชี Google นะครับ ทุกโปรแกรมตอนนี้จะใช้ Google เกือบหมดนะฮะ เข้าไปแล้วปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ login ชื่อเราอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมเมื่อกี้รูปเมื่อกี้ที่ผมใช้เนี่ยเห็นไหมชื่อพี่ลีเนี่ยคือรูปนี้นะฮะ เห็นไหมมันเก่งมากเลยมันสามารถตัดแว่นเราออกได้ออกพี่ลีออกได้ด้วย พี่เบิร์ดก็รูปนี้นะครับเห็นไหมโคตรหล่อ ทีนี้เนี่ยมันมีให้เลือกนะครับวิดีโอ ด้านบนเห็นไหมฮะกับ Image เนาะ Image ก็คือเปลี่ยนหน้าของเฉยๆของเรานี่แหละ แต่ถ้าวิดีโอก็คือเปลี่ยนวิดีโอนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับนี่ 99% แล้วกำลังมาแล้วถ้าใครขึ้นอย่างนี้นะครับกำลังมาแล้ว นี่ เฮ้ย ไม่ใช่นะครับดูให้ดีครับใครครับผม เห็นไหมฮะ พี่หนูยังอึ้งอยู่พี่หนูยังอึ้งอยู่นะฮะ พี่หนูนี่ผมเกรงใจไงผมเลยไม่เอา ผมเกรงใจ <laughs> ผมก็เลยไม่กล้าทำนะครับ <laughs> แล้วกดดาวน์โหลดนะครับถ้าจะดาวน์โหลดก็คือสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอ น่าจะ 2-3 ครั้งนะครับ เพราะคือว่าถ้ารูปภาพจะได้ประมาณ 4-5 ครั้งแต่ถ้าวิดีโอมันจะใช้ได้น้อยนิดนึง ใช่มันจะเต็มเครดิต ส่วนมากเขาจะปล่อยมาแค่นิดนึงเพื่อให้เราไปซื้อนะครับส่วนมากนะวิดีโอ AI พวกเนี้ย โอเคไหมฮะ ทำได้ทุกคนเลยเนาะ ทีนี้ ผมไปต่อไหมฮะไปต่อแล้วกันนะครับ โปรแกรมตัวต่อไปนะครับ AI คือตัวนี้ คือ AI ที่สามารถทำภาพนิ่งมา ขยับปากพูด นะครับ โอเคไหม ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างนี้ นี่ เราสามารถเอาข้อความใส่เข้าไปนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับตอนนี้ ภาษาไทยก็ได้เนาะ ใส่เข้าไปเดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าอยากทำนะครับนะ เสร็จแล้วก็นี่เลือกภาษาเลยภาษาจีนภาษาไทย ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสได้หมดนะครับ แล้วก็เลือก คนได้เลยเนี่ย จะมีคน AI เป็นเสียงนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่คือผมเลือกภาพนิ่งตัวเองไว้อย่างนี้นะ อันนี้คือภาพนิ่งนะ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้หน้าบึ้งอีกต่างหากแต่เราเลือกเป็น natural นะครับก็คือหน้าธรรมชาตินะแล้วก็เนี่ยครับให้มันแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ พอออกมามันเป็นอย่างนี้
คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมีรากฐานมาจากการจัดการศึกษา
มันขยับปาก
ในสาขาวิชาการโฆษณาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
เองจากภาพนิ่งนะ
ปวส มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515
เห็นไหม เมื่อกี้คือภาพนิ่งเนาะแต่มันก็สามารถทำเป็น ใส่เสียงไปเหมือนที่เราเห็น
คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมีรากฐานมาจากการจัดการศึกษา
ในพวก TikTok อะไรพวกนี้ที่ใช้
ในสาขาวิชาการโฆษณาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง
AI ภาคอ่ะ
ปวส มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515
มันก็อาจจะ อันนี้หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับเราอาจจะ ก็ให้รู้ว่ามีประมาณนี้เนาะหนึ่งอัน แล้วก็โปรแกรมตัวนี้นะครับจะเป็น Last AI ก็คือตัวแปลภาษา ถามว่าอันนี้ เคยใช้แล้ว เป็นตัวแปลภาษาของ ก็คือเอาวิดีโอเป็นภาษาไทยนะครับ ตอนนั้นที่ได้โจทย์มาว่าให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งคณะเรามีวิดีโอ Presentation เป็นภาษาไทย นะฮะ ก็เลยใช้โปรแกรมตัวนี้ ที่มีประมาณ 29 ภาษานะครับ สามารถแปลได้ล็อกอินธรรมดาปกติเลยแล้วก็เลือกไฟล์เข้าไปนะฮะเป็นไฟล์ MP4 ทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วก็ เลือกภาษา ตั้งค่าประมาณนี้อัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับแล้วก็เลือกให้แปลให้เป็นจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะฮะเห็นไหมฮะ ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เราอัปโหลดนี่ โปรแกรมตัวนี้มันฉลาดนิดนึงนะครับอย่างเช่นมันจะเอา คำพูดที่ในวิดีโอมาเป็นภาษาเนี้ย ให้เราเลยนะฮะที่เราไม่ต้องพิมพ์ใส่นะ ตอนนั้นพี่จอยน่าจะทำตอนนั้นที่คณบดีให้แปลภาษาจะได้ไหม ถ้าต้องไปแปลภาษาอีกแล้วก็มานั่งภาคอีก ก็จะใช้เวลาอีก วันนั้นใช้อันนี้อันเดียวจบ มันสามารถแก้เลยเห็นไหมฮะ แก้สมมติว่าเสียงพูดมันผิด เราก็แก้ข้อความอันนี้ อันนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับนี่ กดเลือก ชื่อ AI ก็คือมีอดัมมี แซมมีอะไรพวกนี้นะครับ ถามว่ามันเนียนแค่ไหน เดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันนะฮะ นี่ปุ๊บ พอกด apply เสร็จปุ๊บรอเวลา แล้วกดเลือก translate video นะครับ นี่ ลองฟังดูนะฮะ
Careers for the world of creativity, careers for the world of creative industries.
หลายๆคนได้เห็นแล้วโปรแกรมตัวนี้
We enjoy learning and ready to adapt to keep up with changes in communication technology in the digital age.
Studying with opportunities to think and act in every subject,
เห็นไหมฮะ เสียงผู้หญิงมันก็มาครบ
gain confidence in all skills of professional journalism. In the future, even the questions will be more difficult, but we will pass.
Learning does not have to be only in the classroom, as it allows us to fully participate in both internal activities and external competitions.
It is a fun, happy atmosphere that creates positive energy and allows everyone to clearly see their own goals.
Knowing yourself and doing what you fully like will bring results from various contests received from outside.
Every branch in the Faculty of Mass Communication Technology has connections and can invite professional speakers from outside to provide knowledge and open perspectives for us to keep up with the world.
มาประมาณนี้นะครับ คือถามว่าเรา อันนี้คือแค่เล่าให้ฟังนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติเราจะต้องทำโปรแกรมเนี้ย วิดีโอเนี้ยให้มันเป็นภาษาอื่นๆเนี่ย เราต้องไปแปลภาษาก่อน แล้วก็ พากย์เสียง เมื่อกี้มี5คน เราต้องพากย์เสียง5คน แต่โปรแกรมนี้โยนเข้าไปปุ๊บ มันก็ทำให้เองอัตโนมัติ หาคนมาให้ด้วย เสียงผู้หญิงที่มันใกล้เคียงกับตัวนางแบบนะครับ